เมื่อวานนี้วันที่หนึ่งพฤศจิกายนใช่ไหมท่านผู้ชมนะหลายๆโรงเรียนเนี่ยก็เปิดไปเป็นที่เรียบร้อยนะคุณพ่อคุณแม่ก็รู้สึกกังวลกันบ้างไหมครับนะลองคอมเมนต์กันมาดูหน่อยนะแต่ส่วนตัวผมเนี่ยก็กังวลนะกังวลว่าลูกเราเนี่ยจะไปติดหรือเปล่าหรือเอาจะมาติดที่บ้านหรือเปล่าอันนี้กังวลแต่ไม่ต้องคิดอะไรมากหรอกแค่เรารู้ว่าลูกเราติดเนี่ยนะถึงมันจะไม่ป่วยอาการหนักเนี่ยเราก็กังวลท่านผู้ชมเรามาดูเรื่องนี้ท่านผู้ชมนะฮะเขาบอกจังหวัดร้อยเอ็ดก็ดีนะอำเภอโพชัยหรือจะเป็นขอนแก่นก็ดีเนี่ยนะเด็กๆเนี่ยในศูนย์เด็กเล็กเนี่ยก็ติดโควิดกันท่านผู้ชมโดยเฉพาะร้อยเอ็ดเนี่ยอำเภอโพชัยเนี่ยติดไปแล้วเนี่ยเจ็ดคนเขาบอกเป็นคลัสเตอร์ฟันน้ำนมท่านผู้ชมนะฮะนะส่วนที่สองเนี่ยก็คือจังหวัดขอนแก่นท่านผู้ชมเด็กศูนย์เด็กเล็กเหมือนกันก็ติดนะติดจากคุณพ่อคุณแม่เนี่ยแหละนะฮะที่ไปร่วมงานอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็มาติดที่โรงเรียนอีกสี่คนท่านผู้ชมทั้งหมดนะครับประมาณนี้ส่วนในกรุงเทพมหานครเนี่ยหลายๆโรงเรียนเนี่ยก็เปิดบางโรงเรียนก็ยังให้เรียนออนไลน์บางโรงเรียนก็ขยับไปเปิดวันที่สิบห้าพฤศจิกายนนะแต่สิ่งสำคัญที่ผมอยากจะบอกเหลือเกินว่าการตรวจ เอ ที เค อันนี้จริงไม่จริงแท้แต่ประการใดผมไม่ทราบนะแต่ได้ยินมาแว่วๆว่าก่อนจะไปโรงเรียนเนี่ยโรงเรียนบางโรงเรียนเขามีมาตรการว่าวันนี้วันจันทร์วันอาทิตย์คุณอยู่กี่คนทั้งบ้านคุณจำเป็นจะต้องตรวจ เอ ที เค ก่อนนะแล้วก็ส่งเนี่ยผลไปเนี่ยไปที่ไลน์คุณครูว่าปลอดภัยจริงถึงจะไปโรงเรียนได้ถ้าไม่มีห้ามไปนะครับเขาบอกว่าอย่างนี้นะประมาณนี้แต่ไม่รู้ว่าโรงเรียนไหนเป็นบ้างแต่มีแน่นอนในกรุงเทพมหานครผู้ปกครองเนี่ยต้องตรวจทุกอาทิตย์นะตรวจทั้งบ้านและจะเอาเงินสตุ้งสตังค์ที่ไหนไปซื้อแจกฟรีตรงไหนทุกวันนี้ยังไม่รู้เลย ไอ้ขายถูกๆเนี่ยบอกชุดละสี่สิบบาทขายตรงไหนวะประชาสัมพันธ์เนี่ยก็น้อยมากชุดฟรีเนี่ยสองชุดเนี่ยอยู่ตรงไหนนะได้ทุกคนหรือเปล่า กลายเป็นว่าไปเพิ่มภาระให้กับประชาชนอีกเงินเดือนเพิ่มเหรอ ทุกอย่างมันลดหมดแล้วจะเอาตรงไหนไปซื้อคือเปิดปุ๊บไม่รู้หรอกลูกผีลูกคนจะติดไม่ติดยังไม่รู้กูตรวจไว้ก่อน กูตรวจไว้ก่อนแล้วคราวนี้เสร็จถามว่าภาระมันอยู่ที่ใครอ่ะอยู่ที่ประชาชนด้านสบคเขาออกมาบอกนะเขาบอกว่าการตรวจ เอ ที เค เนี่ยคงไม่ได้ตรวจกับนักเรียนทุกคนไม่จำเป็นต้องตรวจแบบปูพรมและไม่จำเป็นต้องตรวจอาทิตย์ละสองครั้งทั้งนี้ทุกอย่างเนี่ยขึ้นอยู่กับสถานการณ์การแพร่ระบาดในพื้นที่ซึ่งเป็นการหารือของกลุ่มควบคุมโรคและระบุว่าการตรวจ เอ ที เค เนี่ยไม่จำเป็นต้องตรวจแบบปูพรมไม่จำเป็นต้องตรวจทุกคนทุกสัปดาห์แนะนำให้ตรวจเฉพาะนักเรียนกลุ่มเสี่ยงเช่นมีประวัติคนในบ้านติดเชื้อโควิด สิบเก้า นักเรียนคนนั้นเนี่ยจำเป็นจะต้องตรวจ เอ ที เค หรืออาจจะต้องใช้มาตรการขอความร่วมมือกับนักเรียนเนี่ยให้หยุดเรียนไปก่อน สิบสี่ วันทุกผู้ชมและจะต้องทำความเข้าใจกับผู้ปกครองด้วยว่า ติดแล้วเนี่ยนะหรือมีความสุ่มเสี่ยงเนี่ยก็จำเป็นจะขอให้เด็กเนี่ยอยู่บ้านไปก่อนครบ สิบสี่ วันและเมื่อมีการเฝ้าระวังอย่างเข้มงวดเนี่ยหากเกิดการติดเชื้อในโรงเรียนเนี่ยขอให้ผู้บริหารโรงเรียนเนี่ยคณะกรรมการโรคติดต่อเนี่ยพิจารณาอย่างรอบคอบว่าจะปิดโรงเรียนหรืออาจจะไม่ใช่คำตอบนี้แต่อาจจะต้องมีการสอบสวนโรคเช่นมีการติดเชื้อของนักเรียนคนหนึ่งเนี่ยการติดต่อไปยังเพื่อนอีกห้องหรือเปล่าหรืออาจจะยังไม่จำเป็นจะต้องปิดทั้งโรงเรียนแต่ขอให้มีการสอบสวนโรคอย่างทันทีนะฮะเข้าไปตรวจสอบว่าเป็นชั้นเรียนใด มีคุณครูคนใดที่เข้าไปสอนหรือมีความเสี่ยงการสอบสวนโรคเนี่ยจะทำให้เกิดแนวทางมาตรการในการครอบคลุมไปชั้นที่มีความเสี่ยงด้วยนะฮะหรือกลุ่มเด็กที่มีความเสี่ยงแล้วอาจจะไปเลือกปิดเฉพาะชั้นเรียนหรือเฉพาะครูที่มีความเสี่ยงในการสัมผัสต้องสื่อสารกับผู้ปกครองให้เข้าใจอันนี้สบคบอกนะโรงเรียนบางโรงเรียนเขาก็ย้อนแย้งกันนะมันเกิดความย้อนแย้งกันว่า ตรวจทุกอาทิตย์ไอ้นี่ก็บอกไม่ต้องตรวจทุกอาทิตย์ผมถามจริงๆเถอะว่าสุ่มตรวจเนี่ยมันตรวจไม่ครบเนี่ยแล้วคุณรู้ไหมคุณมองเห็นเชื้อไหมว่าโอ้ตรงนี้อย่าเข้าไปใกล้นะมันไม่รู้หรอกมองไม่ออกถามเอาคำตอบแค่นี้ว่าถ้านักเรียนติดมา รับผิดชอบยังไงศึกษาธิการรับผิดชอบยังไงรัฐบาลรับผิดชอบยังไงจะดูแลยังไงอันนี้สำคัญมาตรการในการแจก เอ ที เค ให้กับครอบคลุมให้ครอบครัวทุกๆครอบครัวเนี่ยในโรงเรียนเนี่ยนะไม่ว่าจะเป็นครอบครัวนักเรียนก็ดีครอบครัวคุณครูก็ดีเนี่ยหรือครอบครัวภารโรงในโรงเรียนก็ดีคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องเนี่ยจะแจกให้เขายังไงจะให้เขาไปซื้อทุกอาทิตย์มันคงเป็นไปไม่ได้หรอกและการบอกว่าการสุ่มตรวจเนี่ยมันไม่ใช่คำตอบ สุ่มคือเลือกใช่บ้างถูกบ้างผิดบ้างแล้วถามถ้าวันหนึ่งมึงไปหยิบคนที่ผิดมาเรียบร้อยไหมเรียบร้อยเพราะฉะนั้น เฮียนเต้บอกแค่นี้แหละรีบจนไม่ลืมหูลืมตาดูอะไรเลยถามว่าถ้ามันเกิดติดขึ้นมาเนี่ยมันอาจจะไม่หนัก แต่ถ้ามันไปติดคนอื่นที่ยังไม่ได้รับวัคซีนน่ะทำยังไงลองไปสำรวจดูสิเข็มแรกบางบ้านยังไม่ได้เลยขอบคุณครับ